สวัสดีครับ ช่องมูลมังอิสานมื้อนี้เสนอคำว่า โพนนะครับ โพนตามท้องไร่ท้องนาของเฮาเนี่ย ส่วนมากก็สิเป็นที่รู้จักทั่วไปของคนอีสาน ว่าเป็นลักษณะของ อ่า กลุ่มดินที่รวมเอา แร่ธาตุหรือว่ารวมเอาสิ่งต่างๆ หรือว่าต้นไม้ที่แปลกๆเนี่ยมาอยู่เป็นจุ่มรวมกัน แล้วก็บ่ตายเดะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าของโพนหลายแนว ครับ จั่งเช่นโพนที่ผมสิพามาดูตัวอย่างมื้อนี้ ก็ เบิ่งผิวเผินบ่เป็นตาย้านปานใดครับ แต่ว่าถ้าลองสังเกตดีๆครับพี่น้อง เบิ่งครับข้างใน อย่าซะให้เด็กน้อยไปเล่นผู้เดียวเด็ดขาดนะครับ อันตราย นี่ เบิ่งนี่ครับ โอ้โห คันบ่สังเกตอีหลีก็บ่เห็นเดะ เนี่ยมันสิมีสิ่ง มีชีวิตที่ แอบแฝงอยู่ในนี่ก็คือเป็นตาย้านอยู่ครับ อย่าปล่อยปละละเลยให้เด็กน้อยมาเล่นมาหยังตามลำพังนะครับ เห็นบ่ มันสิมี หาร่อง มีรูมีอิหยังหลายอย่างอยู่นี่ ซึ่งก็เอ่อ พี่น้องเราชาวอีสานก็ คุ้นเคยนะครับ แต่ก็ว่า ก็ต้องระวังไว้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปนี้ก็คือ อ่าเบิ่งเป็นศิลปะก็งามเดะ โพนนี่ก็เลย โดดเด่นกลางทุ่งกลางทาต้นไม้ยิ่งเฉพาะอ่าตอนที่มัน เขียว